สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านครัวในรูนะครับ
อะไรว่าอะไรนะ
ครัวหัวบ้าน
ว่าไม่ใช่
ครัวหัวบ้านครับ
ครัว หัวบ้าน
กับอากงน้อยครับ
นี่เรียกว่าตั้งแต่มากินนี่
วันนี้เราสั่งอะไรบ้างครับอากงน้อยครับ
สั่ง3 อย่างมีต้มยำปลาทู
ต้มยำปลาทูนะครับ
รสชาติโบราณ
ดูนะครับจาก
อส่วนโบราณ
ดูจากสีสัน
ผัดฉาปลา น้ำดอกไม้
ผัดชา
เนี่ย ทะเลเขาเรียกโซกุล
อันนี้คืออส่วนนะครับ
อร่อยมาก
ดูแล้ว ต้องกินกับซอสพริกตาศรีราชานะครับ
ป้าผัดเข้าจมูกแล้ว แม่ครัว ก็โบราณนะเนี่ย
ครับ
อร่อยมากครับ
โอ้ยหก สวัสดีครับ เดี๋ยวเราลองรีวิวอส่วนนะครับ
เบาๆคุณที่รัก
ฝีมือ
แม่ครัว ท้ายบ้าน
ครัวไทยบ้าน
ครัวในรู
ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวทดสอบนะครับ
อยู่ในรู ก็โบราณนะเนี่ย
ดูนะครับปั๊บ ปั๊บนะครับ
อร่อยมากครับ
โอ้ยหกหกหก ใช้ได้ยังไง
เยอะ